เราจะมาหาพี่เหยินตั้งแต่วันที่สิบเก้าพี่เหยินแกไม่พูดคุยกับใครเลยนะ ตั้งแต่ที่พี่แกไปเจอพี่เหน่งมา เหยินพี่เหยิน พี่เหยิน
ครับผม
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่พี่ไปเจอพี่เหน่งมาพี่ไม่พี่ไม่พูดเลย เดี๋ยวนี้พี่ขยันซ้อมยัง
ที่ขยันซ้อมเพราะว่าพี่เหน่งเขา ตั้งใจซ้อมแล้วเขาก็ตึงไงเขาเขาซ้อมเยอะแล้วเขาตึงเราก็แบบว่า อยากจะลองตึงแบบเขาว่ารอบนี้กดน็อกครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าแบบว่าได้ดูแค่สองนาทีก็อย่าว่ากันนะครับขอโทษด้วย
ครับ สวัสดีครับ ก็ มาตอบน้องเหยินหน่อยว่า ที่บอกจะน็อกพี่สองนาที พี่ว่าน้องคงจะทำยาก พี่ก็มาเต็ม แล้วคือพี่ซ้อมทุกวันครับ เดี๋ยวมาดูกัน วันชก ว่าจะโอเคไหม ได้มันนะครับ ต้องการมันได้มันครับผม